หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ประกาศพร้อมเว้นวรรคทางการเมืองหากข้อเสนอที่จะเตรียมนำเสนอต่อสาธารณะในช่วงสุดสัปดาห์นี้ได้รับการตอบรับจากทุกฝ่ายเพื่อพิสูจน์ความจริงใจขณะที่นายกรัฐมนตรียืนยันพร้อมเจรจากับทุกฝ่ายปราศจากเงื่อนไขทางการเมืองนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมรับฟังข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์ที่จะเปิดเผยในอีกสองวันข้างหน้าหากข้อเสนอมีความเป็นไปได้และเชื่อว่าทุกฝ่ายพร้อมทำตามโดยเฉพาะรัฐบาลเปิดกว้างรับฟังข้อเสนอแนะอยู่แล้วและหวังว่าข้อเสนอนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.จะยอมรับได้
ก็หวังว่าข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์จะเป็นข้อเสนอที่ทางคุณสุเทพก็ก็พอที่จะรับได้บ้างนะคะเพราะฉันเองก็ยังไม่ทราบว่าอย่างไร ก็หวังว่าทางคุณสุเทพและพี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่าเราเองเราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เราน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะพูดคุยกัน เราเป็นอย่างนี้มา ห้าหก เดือนแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้ประเทศเราดีขึ้นนะคะก็เราคิดว่าถ้าอะไรที่เรามีจุดร่วมร่วมกันได้เราค่อยๆเดินเถอะค่ะแล้วค่อยๆปรับจุดร่วมนี้เข้าหากันเราพยายามที่จะลดทิฐิต่างๆแล้วก็ใช้หลักของความจริงใจในการที่จะพูดคุยกันค่ะ
ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ประกาศว่าถ้าข้อเสนอที่จะได้ นำมาจากการเดินสายพูดคุยนะครับซึ่งจะทำเป็นทางออกที่เป็นข้อเสนอ ต่อสาธารณชนไม่เกินวันที่สามพฤษภาคมนี้ได้รับการตอบรับก็พร้อมไม่ลงเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้เพื่อพิสูจน์ความจริงใจในฐานะคนกลางไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง พลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์เข้าสู่ระบบการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญโดยเชื่อว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดทางกองทัพอากาศพร้อมให้การสนับสนุนการเลือกตั้งอย่างเต็มที่ สำหรับขั้นตอนการเตรียมการจัดการเลือกตั้งหากร่างพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมกำหนดวันเลือกตั้งใหม่มีผลบังคับใช้และกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งคาดว่าจะเปิดรับสมัครสสระบบบัญชีรายชื่อและจับสลากหมายเลขได้ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมจากนั้นจะเปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สามสิบ พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายนโดยทั้งสองขั้นตอนอาจจะมีการขยับขยายวันหากมีปัญหาการรับสมัครเกิดขึ้น ด้านสอรสจะหารือตั้งคณะทำงานขึ้นมาดูแลการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยเฉพาะการวางมาตรการดูแลการขัดขวางการเลือกตั้งป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีก
แต่วันนี้เนี่ยในฝ่ายความมั่นคงอย่างสอรสเนี่ยที่ผมกำลังจะต้องรีบดำเนินการคือจะต้องเดี๋ยวจะ ขอให้ที่ประชุมตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อ จะดูแล การเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ในพื้นที่ต่างๆว่าเราจะเตรียมการอย่างไรบ้าง และกรณีในการที่เกิดการขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ย คงจะต้องเตรียมการเพื่อที่จะจับกุม ทันที คือจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วเข้ามาจับกุมเนี่ยนะฮะผมคิดว่าต้องจับต่อหน้าเลยจับซึ่งหน้า